สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีการอัปเดต patch ใหม่ของเกม GenshinImpact ก็คือ แพทซ์ สองจุดสี่ นั่นเอง ซึ่งจะมีเกาะใหม่เข้ามาก็คือเกาะ Enkanomiya นะครับ หรือเมืองร้างที่เป็นเกาะใหม่ที่อยู่ใต้น้ำของเกาะ watasumi นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีไปเกาะนี้กันนะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปเนี่ยก็มาดูกันเลยว่าไปยังไงนะ ก็ให้เล่น quest ที่ชื่อว่าน้ำนิ่งที่ไหลรินเลยนะฮะผม แล้วก็เขาจะนำทางไปที่กลางเกาะ watasumi นะ ให้ warp ไปที่กลางเกาะครับ แล้วก็จะมาเจอกับผู้หญิงที่ชื่อว่าซูยุโกะนะครับผม ซึ่งเขาจะอธิบายว่าจะมีเกาะ Enkanomiya เนี่ยอยู่ใต้เกาะ watasumi แนะนำว่าวิธีจะไปเนี่ยให้เราไปเปิดเสาทั้งสามเสานะครับ ซึ่งตาม quest เนี่ยเขาจะบอกนะว่าเสาอยู่ที่ไหนบ้าง แล้ว quest เนี่ยเขาจะบอกว่าให้ไปสำรวจที่เกาะ Enkanomiya ให้หน่อยนะ ซึ่งคุณซูโยโกะเนี่ยก็จะพา warp ไปอีกที่หนึ่งก็คือ warp ไปที่เสาอันแรก ซึ่งเสาอันแรกเนี่ยครับเขาจะตาม quest เนี่ยเขาจะเปิดให้เลยนะ แล้วก็ต้องไปเปิดอีกสองเสา โดยที่เราต้องไปเก็บกุญแจมาใช้เปิดเสาอีกสองเสาก่อนนะครับผมโดยที่ซ่อนกุญแจที่แรกนะครับ จะอยู่ด้านหลังน้ำตกทางด้านขวาของเกาะ watasumi นะครับ ตรงนี้เลยให้บินลงมาก็เข้าตรงช่องเล็กๆตรงนี้นะครับผม ซึ่งเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เหมือนเป็นแท่นอะไรสักอย่างนะครับผมตรงกลางเลยให้วิ่งเข้าไปเก็บได้เลยนะ ซึ่งมันจะมีมอนคอยคุ้มกันอยู่นะครับสามตัวให้จัดการมาแล้วก็เก็บกุญแจออกมานะส่วนที่ที่สองนะครับจะอยู่ทางด้านบนของเกาะ watasumi นะ ให้ warp ตามมาก็มาตรงเกาะเล็กๆที่อยู่ข้างข้างบนสุดนะครับผม แล้วก็เดินมาเก็บได้เลยนะ เคลียร์มอนตรงนี้ก็ง่ายๆเลยครับ เคลียร์ให้หมด พอเคลียร์หมดแล้วก็สามารถได้กุญแจมาเพื่อเอาไปไขที่แท่นสำหรับเปิดเกาะอีกสองแท่นได้นะ พอหลังจากใส่กุญแจเสร็จทั้งสองที่นะครับ ก็วาร์ปมาที่ซังโคโนมิยะตรงกลางเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มาคุยกับคนคนเดิมก็คือคุณซูโยโกะนะ ซึ่งตอนนี้เขาจะบอกว่าคุณใส่กุญแจครบหมดแล้ว ให้ไปสำรวจที่ Enkanomiya ได้เลย ก็คือวิธีไปก็คือกระโดดลงไปในบ่อน้ำข้างล่างนั่นเองนะฮะ เราก็มากระโดดลงไปกันเลย ไป จ๋อม มาแล้วเกาะใหม่ เกาะ Enkanomiya นั่นเองนะครับผม แล้วก็มาดูร่างแมปกันก่อนนะ ก็จะกว้างประมาณนี้เลยฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละฮะ ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีคลิปแก้ puzzle ต่างๆของ patch ใหม่เนี่ยเข้ามาตลอดนะครับผม สำหรับเกาะ Enkanomiya เนี่ยก็สามารถกดติดตามแล้วก็รอดูคลิปกันได้นะครับผมจะลงไม่เกินวันสองวันนี้แน่นอนฮะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม